สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้
ต้องนึกก่อนนะ
ก็มีท่านอาจารย์โอ
อ้าวนี่เปิดคอมยังเนี่ยไม่เปิดเหรอ
จะไปเปิดได้ยังไงอาจารย์ท๊อปนะ สบาย สูงสุด พิเศษ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ ไปละเอียงไปทางอาจารย์โอเต็มที่เลย
ทำไมอ่ะ
อาจารย์โอจะได้ดูไงได้ตอบ
มันต้องเอียงมาทางนี้สิ
โอ้ มันนั่งแล้วจะติดไอ้นี่แล้วขอบแล้ว
โอ้เจ็บเข่า โอ้ยอุตส่าห์เลื่อนให้แล้วอ่ะโดนเข่าเต็มเลยอ่ะ
เลื่อนอะไร
เสียวเลยอ่ะเสียวเข่าเลยอ่ะ
แก่แล้วไงมาต้องกินนี่ซื้อนมมากิน
เมื่อกี้เพิ่งกินงาดำไป
งาดำไม่พอต้องกินนมเสริมแล้วอย่างนี้
ก็นมกินไม่ได้แพ้
กดแชร์ออกไปแซ่
เขาจะหาว่าเรามาเถียงอะไรกันเนี่ยคะ วันนี้มาดูดวงนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เดี๋ยวสิ
กำลังแชร์อยู่
อย่างนี้ดื้อนะ
กำลังหน้าก็กำลังก้มแชร์อยู่ นะ เพราะว่าถ้าไม่แชร์ไอ้คนมาดูก็ไม่ค่อยอยากจะแชร์กันนะ บอกให้แชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ บางทีแทบจะแชร์ก็ไม่ค่อยอยากจะแชร์ให้กัน เบื่อไง
เสียวเข่าเลยอ่ะ
แก่แล้วไงมาต้องกินนี่
อะไรเนี่ย ใครเนี่ยอ๋อต้องกลุ่ม
มากดแชร์ออกไปเซ คนละ 9,999 แชร์ เดี๋ยวถามแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะ รู้แล้วมีคนมาถาม นะ
มา
มา
ไหนปู37ความรักโสดจะสมหวังกับคนที่รอไหมคะ
คือคุณรอเขาแล้วเขารู้หรือเปล่าว่าคุณรอเนี่ย ต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะเพราะบางคนเนี่ยแอบคำว่าแอบมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ทั้งความรักโสดจะสมหวังกับคนที่รอไหมคะเอาแค่นั้นแหละมาเปิดไพ่ก็รู้เองนะคะ
ยังอะ ยังรอเดียวข้างเดียวเลย เราอะรอข้างเดียวเลย เนี่ย
เหนียว เนี่ยเหนียวเท่านั้นน่ะ
เนี่ยดูเนี่ยมีช้างม
เหนียว
ีช้างกับยีราฟ นะ
เดี๋ยวแชร์ก่อน
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
อาจารย์บอกให้คุณแชร์อาจารย์ก็แชร์เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่า นะจะเอาให้แต่คนแชร์ให้ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่น คำถาม
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
มาครับกดแชร์ออกไปครับ ไหนดูดิ มีใครมาถามแล้วมั่ง นาเดีย25
งั้นไม่แชร์แล้วนะ นาเดีย25แฟนเก่าชื่อพีชจะกลับมาไหมคะ
ไม่กลับมาครับผม พูดตรงๆนะ
ภายใน3วันนี้นะคะ
3 วันนี้ยังไม่กลับมานะครับ มาครับกดแชร์ออกไป
วันนี้วันที่18ใช่ไหม ต้องดองน้ำไว้เยอะๆนะ ต้องถามใครแถวนี้แบบว่ามีน้ำปิดน้ำบางคืนเนี้ย
ก็ดูในไอ้เนี่ยก็ประกาศก็รู้แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับแถวนี้เลย
มันไม่ได้ก็ใช่ไง
มันไม่ได้เกี่ยวกับแถวนี้
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับแถวนี้แต่ว่าเราจะเผื่อไว้ไหม
ก็เผื่อไว้ก็ดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันแป๊บหนึ่งกำลังหาอยู่
ปวดท้อง
เอาก็ยาก็มีอยู่แล้วกินเข้าไปสิ
มันเพิ่งปวดตอนนี้เลยอะตอนนี้เลย ตอนไหนมันไม่ปวดมันเพิ่งปวดตอนนี้
แก่แล้ว
แก่
เราแก่กันแล้วนะจิต40 ฝ่านี่ก็เริ่มกำลังอ่อนลง กำลังล้า
ใช่ว่าเลข4กำลังสวย14อะไรอย่างเงี้ย
สิ
14อีกครั้ง
มัน40ไง40นี่กำลังเริ่มอ่อนล้า คนเนี่ยพอหลัง40ไปเนี่ยมันก็กำลังล้าหมดแล้ว
แล้วความจำเสื่อมมาด้วย <laughs> ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยจำได้ดีเล่าเป็นฉากๆไอ้เรื่องใหม่ๆเนี่ยกินยาไปแล้วยังลืมละ ให้มันได้อย่างงี้สิ ต้องจดเอาไว้นะกินยาแล้วหรือยัง มีสมุดก็ไม่ได้จดลืม เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะเรามีกลุ่มพระเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สับสนไปหมดเลยเยอะมาก แชร์หมดละ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้
วชื่อเล่นคำถามนะคะ
ว
ดูคำว่าสดสีแดงนะคะ ถ้ามีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการยังสดอยู่นะคะ สามารถถามได้มาได้เลยนะคะ มา โบอายุ 27 ปี จะยื่นกู้ซื้อบ้านกับธนาคารสัปดาห์หน้า จะผ่านไหมคะ
อายุยังน้อยอยู่นะ ไพ่ดีครับเขาเห็นว่ามันมั่นคงครับผม น่าจะดีนะไพ่มันบอกงี้นะ
คือเหมือนกับว่าไพ่ก็เห็นว่าเราทำงานน่ะ
อายุยังน้อยด้วยแหละมันอายุงานมันได้อยู่
ถ้าเห็นว่าเรามีงานทำเนี่ยเขาจะเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่เขาจะให้ผ่านนะคะ ไม่รู้ทำงานประจำหรือเปล่า
แต่ไพ่มันดีไพ่มันดี
ใช่ไหมไพ่ดีไพ่เรื่องดีเรื่องฐานะการงาน
คือ
เห็นบ้าไม้เท้าคืองานนะคะควีนถือไม้เท้า คุณหยิบได้ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ
อ่ะนะเดี๋ยวดูเวลาหน่อยดิ
อ้าวหมดเวลาซะแล้ว
นะ ก็ ติดต่อดูดวงกันได้ครับนะ ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับเอาละ
สนใจดูดวงไพ่ยิปซีอย่างละเอียดถามไม่อั้นนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู นะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ